เราเกิดเหมือนกันแต่ตอนตายไม่เหมือนกันซันดังนั้นมวลน้อยตอนตายจะตายอย่างสงบ กลายเป็นแค่ นี่คือจุดจบ ดาวมวลน้อยจะจบชีวิต ตอนจบชีวิตนะครับจะเป็นดาวแคระขาว แต่ถ้าดาวมากกว่า 9 ลูกจ๋าวิเคราะห์ครับฮิวอยู่นานลูก ดาวมากกว่า 9 ต้องเป็นดาวที่มีขนาด ใหญ่คิดตามขนาดใหญ่แสงต้องมีปริมาณ มากแสงมากแปลว่าใช้เชื้อเพลิงปริมาณมากเมื่อใช้เชื้อเพลิงมากเปลืองหรือประหยัด เปลืองพอเปลืองอายุก็เลย สั้นโอเคไหมครับดังนั้นครับดาวพวกนี้จะเป็นดาวอายุสั้นเรียกว่าดาวมวลมากครับ แต่เขาตัวใหญ่แต่เขาตัวใหญ่ ตอนตายครับต้องสมศักดิ์ศรี จบชีวิตครับ คนตัวใหญ่เวลาล้มต้องล้ม ดังไง ตอนจบชีวิตเขาจะระเบิดตัวเองแป๊บ เรียกว่าการเกิดซูเปอร์โนวาเก่งมากลูก เรียกว่าการเกิดซูเปอร์โนวาสุดยอดซึ่ง หลังจากระเบิด ดูบนจอเขาจะกลายเป็นดาวที่ไร้ความรู้สึก เรียกว่าดาวนิวตรอน ทำไมครูติ่งใช้คำนี้เพราะนิวตรอนแปลว่าอนุภาคที่ไม่มีอ๋อแมมไม่มี ประจุลูก นะ แต่ลูกจ๋า ให้ลูกระวังคำตอบนี้ กาดอกไม้จันทร์700 ดอก ให้ลูกประชุมเพลิงตรงนี้ไว้เลย ถ้าดาวนั้นเป็นดาวมวลมาก จดตามครู แล้วคำที่ลูกจะเติมต่อไปนี้คือคำที่สำคัญที่สุด เงยนะครับ เติมคำนี้ ไมยมก มากมาก คิดตาม ดาวมวลมากมาก ต้องให้แสงสว่างปริมาณ มากๆให้แสงมากๆอายุสั้นหรืออายุยาว อายุสั้นสั้นมากๆตอนจบชีวิตก็ต้องระเบิดตัวเองอย่างรุนแรง มากๆเกิดซุปเปอร์โนวาขนาดใหญ่ จึงทำให้อวกาศคิดตามอวกาศสีอะไร สีดำ กลายเป็นหลุมขนาดใหญ่เรียกว่าการเกิด หลุมดำสุดยอดลูกนี่แหละครับเขาจะมีจุดจบเป็นหลุมดำ